Rangers ทุกคน วันนี้เช้าวันที่ 11 November นะครับ เวลาประมาณเกือบ 10 โมง 10 นาที 10 โมง วันนี้เกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันตลาดแดงนะครับ วันแดงเดือดเลยทีเดียว เราลองมาดูกันว่าเริ่มต้นจากดูว่ามีตัวไหนมีสัญญาณซื้อก่อนละกันนะครับ จะมีหรือเปล่า ลองไปดูกัน เข้าไปที่ Crypto Screener โอ้พอมีด้วยแฮะ ยังพอมีเนี่ยลองดูว่ามีอะไรที่เป็นคู่เหรียญ USDT ก็มีแต่มินาโอ้โห ขึ้นอยู่โดดเดี่ยวตัวเดียวเลยนะครับ ขึ้นมา 21% วันนี้มีสัญญาณซื้อแต่เหรียญเป็นเหรียญเพิ่งเข้าใหม่ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะไว้ใจกับเหรียญนี้ได้มากแค่ไหนนะครับ เพราะว่าผล backtest ก็มีน้อยนะครับ ยังบอกผลอะไรไม่ได้มาก เทรดจากการ backtest ที่ผ่านมาก็ขาดทุนนะครับ 16.88% win rate 33.33% max drawdown 20.6% ตัวนี้ก็อยู่นิ่งๆไว้ก็ดีกว่า <laughs> แต่ก็ไม่แน่ครับมันอาจจะเข้าไปแล้วพุ่งต่อก็ได้เรามันเป็นเหรียญใหม่เรายังเอา backtest มาวิเคราะห์อะไรมากไม่ได้มาก ลองดู ATR ผล ATR ก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มันจะมีเหรียญเดียวถ้าสมมุติว่าเราไปดูตัวที่มีสัญญาณขายล่ะจะเป็นยังไง จะเยอะไหมเนี่ย แดง เปลี่ยนเป็น cross down แล้วกัน ลองดูซิ cross down cross down โอ้โหพันกว่า แมชพันกว่า อันนี้ไปดูกันเองแล้วกันนะครับ ว่ามีตัวไหนมั่งของเยอะเหลือเกินนะครับ ผมคงมาไล่ให้ดูให้ได้ไม่หมด ใครถือตัวไหนลองไปไล่ดูกันเองก็ได้นะครับผม ทำไมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน วันนี้ผมมาวิเคราะห์ตลาดกันดีกว่า เห็นตลาดแดงว่าเราควรจะทำยังไงกันดีนะครับ เราไปดูกันที่ตลาดรวมก่อน เป็นยังไง ตลาดรวม <coughs> ตอนนี้มีเกิดสัญญาณกลับตัวสัญญาณ divergence นะครับ ก็เวลาเกิดสัญญาณ divergence นี่ไม่ได้หมายความว่าตลาดจะกลับตัวหรือลงเสมอไปนะครับ มันอาจจะ sideway ก็ได้ มันเป็นสัญญาณแค่บอกว่ามันจะเปลี่ยนเทรนด์ เทรนด์ก็จะมี 3 เทรนด์นะครับ คือเทรนด์ขาขึ้น ขาลง แล้วก็ sideway ถ้าเกิดสัญญาณ bearish divergence ในขณะที่ตลาดกำลังขึ้นมาอย่างนี้ ก็อาจจะเกิดเป็น อาจจะเป็นได้ว่าอาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวหรือเป็น sideway ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เสมอไปว่ามันจะต้องลงหรือ sideway เสมอไป บางทีมันอาจจะแค่ออกข้างสักพักหนึ่ง แล้วก็ทำ new high ขึ้นใหม่ๆ ถ้า RSI ทำ new high สูงกว่า high เดิมได้ มันก็กลายเป็นการ clear divergence ขึ้นไปต่อได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหมือนสัญญาณระวังตัว ให้เราระวังตัวไว้ว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนเทรนด์จากขาขึ้นกลายเป็น sideway หรือลงนะครับ อาจจะ sideway แค่แป๊บเดียวแล้วขึ้นต่อก็ได้ เป็นไปได้ ส่วน Sto RSI เริ่มตัดลง อันนี้ก็เหมือนกัน อาจจะน่าจะมีการพักตัวบ้าง เพราะว่ามันเพิ่งทำ New High มา ไอตัวBTC เพิ่งทำ New High ก็อาจจะมีการทำกำไร Take Profit กันบ้าง คนที่ติดดอยเก่าก็อาจจะรีบขาย เพราะมันเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ High เก่าส่วนมากก็จะมีการทำกำไรอย่างนี้เป็นประจำเวลาขึ้นมาอยู่แล้วนะครับเราไปดูคริปโต 2 คือMarket Cap ของ Altcoin Market Cap ของ Altcoin ก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวอะไร อาจจะเป็นไปได้ว่าBTC อาจจะ sideway แล้วก็ Altcoin ก็ยังเพื่อรอ Altcoin ขึ้นมาต่อ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์คาดเดากันไปเฉยๆนะครับเราไปดู BTC กันดีกว่า ตัวหลักตัวแม่ ว่าเป็นยังไง BTC ก็มีสัญญาณ Divergence เหมือนกัน ก็เป็นอย่างที่บอกอาจจะมีการพักตัวหรือ Sideway นะครับ หลังจากที่ทำ All Time High ขึ้นมานะครับ ก็ถ้านับเวฟแล้ว มันตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ 2 กรณีก็คือ wave 4 จบไปแล้วตรงนี้ wave 4 4 ใหญ่นะครับ ลง A B C แล้วก็จบตรงนี้ จบตรงนี้กลายเป็น ขึ้น กำลังจะขึ้น wave 5ก็จะ wave 5ก็ประกอบไปด้วย 1 2 3 4 5 ขึ้นไปเหมือน impulse ปกตินะครับ อันนี้คือกรณีที่ 1 สมมุติว่า จบ wave 4 ตรงนี้ มันก็ต้องมี wave 1 ลง 2 ขึ้น 3 4 5 ขึ้นไปเรื่อยๆ สมมุติว่าถ้าตรงนี้มันจบ wave 1 แล้ว อันนี้ไม่รู้นะครับ แค่คาดเดา สมมุติว่า ถ้ามันจะลง มันจะลงไปที่ประมาณเท่าไหร่ เราก็ลองเข้าไปดู เดี๋ยวขอเข้าไปดูใน time frame ย่อย สมมุติว่าถ้าอันนี้เป็น 1 2 ขึ้น 3 4 5 มันก็อาจจะลงมา ถ้ามัน bullish มากๆ มันก็อาจจะลงมาไม่ถึง 50% อาจจะมาลงมาแค่ 38.2% แล้วก็ไปต่อหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ ถ้ามัน bullish มากๆ แต่ถ้า อาจจะลงมาพักตัวหน่อยๆ อาจจะลงมาที่โซน Fibo 50 ถึง 61.8 แต่ wave 1 ลง 2 wave 2 ก็ไม่ควรจะต่ำกว่า wave 1 คือจุดสุดท้ายที่มันไม่ควรจะลงต่ำสุดก็คือ แถวๆนี้ ประมาณ 40,000 ไม่ควร คิดว่าไม่น่าจะกลับลงไปหลุด 40,000 อีกแล้วนะครับ แต่มันจะลงมาได้หมดแหละตั้งแต่ตรงเนี้ย มันจะอยู่ตรงไหน เราไม่รู้ มันก็มีเป็นแนวรับของมัน ก็ถ้าดูตาม แนวรับอาจจะยอดนี้ก็ไม่ควรจะหลุด แล้วก็ถ้าดูตาม divergence เนี่ย ถ้าเราเอา ทฤษฎี Dow Theory มาช่วยด้วยในการดู divergence เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็น divergence สำหรับ ว่าเป็นการกลับตัวลงหรือว่า มันจะเป็นแค่ sideway เราก็มาดูจุดหมุนนะครับ จุดนี้จุด low previous low ใช้ดู previous low เอาก็ได้ เพราะว่าตาม Dow Theory มันก็ควรยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามันยังเป็นขาขึ้นถูกไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นจะกลับเป็นขาลงมันก็ต้องหลุด low เดิม low เก่าลงมา ถ้ามันหลุด low เนี้ย ตัวเนี้ย ถ้ามันหลุดประมาณ 58,000 ก็เริ่มน่ากลัว ว่ามันจะกลับตัวเป็นขาลง แต่อาจจะลงไปสักประมาณแถวๆนี้ไม่ควรหลุด 40,000 นะครับ อันนี้คือกรณีที่ คาดว่า เวฟ 4 จบตรงนี้แล้ว อีกกรณีหนึ่งก็คือ เวฟ 4 ยังไม่จบ ตรงนี้อาจจะเป็น A แล้วขึ้นเป็น strong B เป็น running flat นะฮะ อย่างนี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ A แล้ว B B เป็น running flat แล้วก็ลง C อีกรอบหนึ่ง ขา B นี่จะขึ้นไปได้เท่าไหร่ ถ้าตามทฤษฎี Elliott Wave ถ้าเป็น running flat ก็ไม่ควรเกิดขึ้นไปเกิน 161.8 ของขา A นะครับ ก็ไม่ควรขึ้นไปเกินประมาณ 86,000 แล้วค่อยย่อลงมาอีกที แล้วค่อยทำ wave 5 อีกทีหนึ่ง อันนี้คือกรณีที่ wave B ยังไม่จบนะครับ อาจจะเป็น A B C ของ แล้วก็เป็น wave B ใหม่ แล้วลงมา wave C ตรงนี้ แล้วก็จบ wave C ตรงนี้ อันนี้แต่อันนี้มันก็ดูเหมือนจะใหญ่ไป ดูการ correction จะยาวนานไปเหลือเกิน แต่มันก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันจะเนี่ย wave B เนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ตรงไหนก็ได้แถวๆนี้เลยไม่เกิน 161.8% แล้วก็ลงมาอาจจะขึ้นไปที่ 123.6% แล้วก็ลงมาก็ได้นะครับ อันนี้จริงๆการคาดเดาแบบนี้ ผมก็คาดเดาเหมือนดูไว้เป็น guideline มากกว่า สุดท้ายแล้วยังไงทุกคนก็ต้องทำตามระบบอยู่ดีนะครับ มันจะไปทางไหนอะไรยังไง ถ้าไม่อยากปวดหัวก็ทำตามระบบง่ายๆ ระบบแดงเราก็ออกก็แค่นั้นเอง เพราะตอนนี้เราก็กำไรขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ดูเดี๋ยวนะฮะถ้าทำตามระบบเราเข้าแถวเราเข้าตรงนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะเขียวนี่เข้าแท่งนี้ปึ๊บขึ้นมาถึงแถวนี้เราก็ยังกำไรอยู่ตั้ง 31% อันนี้คือรอบนี้นะครับ ส่วนถ้าใครใช้ 2 ระบบเราไปดู ATR เป็นยังไง ATR เพิ่งให้เข้า confirm เข้าเมื่อวานแล้วก็ย่อลงมาก็ยังไม่หลุด ATR ก็ทนถือต่อไป ก็ชิวๆต่อไปแค่นั้นเอง หลังจาก Take Profit รอบนี้ไปแล้ว ถ้าระบบ ATR หลังจาก Take Profit รอบนี้ รอบล่าสุดไปที่ตรงนี้ แล้วไปออกตรงนี้ Take profit ไป 21% แล้วนะครับ ก็ยังกำไร ก็ถ้าทำตามระบบก็กำไรต่อไปก็แค่นั้นเองกำไรมากกำไรน้อยก็แค่นั้นเอง ถ้าสะสมทบต้นทบ ต้นไปเรื่อยมันก็พอร์ตเราก็โตต่อไปเรื่อยๆเอง โดยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ง่ายๆ เราไปดู ตัวต่อไป ETH เป็นไง ETH ก็ยังเขียวอยู่ ก็ถือต่อไปก็ทนต่อไปก็ไม่มีอะไร ทรงก็ คล้ายๆ BTC ฮะ ขึ้นมา wave 3 ลง A B C ขึ้น จบ 4 กำลังขึ้น wave 5 ยังไม่มีสัญญาณขายอะไรก็ถือต่อไปก็ไม่มีอะไร ง่ายๆ น่าจะแค่เป็นการ พักตัวธรรมดา ถ้าหลุด ATR ปิดหลุด ATR แล้วอาจออกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งรันตาม Action Zone ต่อไปก็แค่นั้น ก็ง่ายๆไม่มีอะไร ตอนนี้ก็กำไร เยอะแยะอยู่นะครับ ถ้าเข้ามาตามสัญญาณ BNB ล่ะ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับเราก็ทำตามระบบไป ตลาดมันก็อย่างเงี้ยครับ มันมีขึ้นขึ้นลงลง คนเข้ามาใหม่ ถ้าไม่มีระบบก็อาจจะตกใจเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ มันเป็นธรรมดาของมันมากเลย เหมือนกันตัวนี้ BNB ก็ แย่หางลงมาแต่ไม่หลุด ก็ถือต่อไป ง่ายๆ ชิวๆต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อวานมีคนขอแนะนำให้วิเคราะห์ ตัวไหนนะ มานาหรือเปล่า เมติก อ๋อ ลองดูเมติกให้สักหน่อย MATIC USDT มาติกหรือเมติกเนี่ยนะครับ โอเค เป็นยังไงเรามาดูกัน มาติกก็น่าจะเป็น ข้อมูล หลังจาก ข้างหน้าไม่มีอะไร โอเค หลังจาก ไซด์เวย์มายาวนาน ก็มาขึ้นดูเหมือนจะค่อนข้างเป็น wave ได้ก็คือตอนนี้ก็คือขึ้น wave 1 ลง 2 กำลังขึ้น 3 ใหญ่นะครับ ก็ 1 A B C กำลังขึ้น wave 3 ใหญ่ แล้วก็ มีใน wave 3 ใหญ่นี่ก็จะมี impulse wave ย่อยอยู่ ก็ 1 2 3 4 5 ขึ้นไปอย่างนี้ ถ้าจะดูกันก็น่าจะประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือเป้าของเราว่าตาม Elliott Wave ว่าจะไปถึงไหม ก็ขั้นต่ำก็ประมาณ 161.8% ของอันนี้ ถ้าเวฟ3ก็ประมาณ 161.8% ก็ประมาณ 2.8 ตอนนี้ก็ยังไม่แดงก็ถือต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ามันมีสัญญาณขายเราก็ต้องขายก็แค่นั้นเองนะฮะ อาจจะไม่ถึงก็ได้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันก็ทนถือต่อไป แต่อันนี้เป้าก็แค่คาดการไว้เฉยๆ เพราะนี้ก็จะอาจจะเป็นแนวต้านกับไฮเดิมด้วย ใกล้ๆกับไฮเดิมด้วยเหมือนกันนะครับ อาจจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้ ถ้าเราดูตัวนี้ไม่รู้ว่าจะใช้กับระบบได้หรือเปล่า เราก็ไป back test ดู ว่าเป็นยังไง ดูผล back test สิ เป็นยังไง win rate 26.67% แต่ก็มีกำไรเยอะเหมือนกันนะ ถ้าตามระบบนะ ถึงแม้ว่าจะผิดเยอะกว่า แต่เวลาถูกทีมันกำไรเยอะ มันก็เลยทำให้มีผลกำไรนะครับ อันนี้ ถ้าทำตาม ATR ล่ะเป็นยังไง ATR มีสัญญาณขาย ถ้าอีกชั่วโมงหนึ่งไม่สามารถปิดขึ้นไปยืนเหนือ ATR เส้นสีเขียวนี้ได้ก็จะเป็นการ confirm สัญญาณขายนะครับ ก็ถ้าเล่น2ระบบหรือต้องการลดความเสี่ยงก็อาจจะออกสักครึ่งหนึ่งก็ได้ ถ้ามันไม่สามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นนี้ได้นะครับ ตอนนี้คุณก็สมมุติถ้าเข้าตามระบบก็กำไรไปพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ จากตรงเข้าตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 27% ก็ไม่เร็ว เราก็อาจจะแบ่งเก็บไว้กำไรไว้ครึ่งหนึ่งเหลือไว้ run trend ต่ออีกครึ่งหนึ่งอันนี้ตาม Action Zone ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ตัวอะไรอีกดีลองมาดู dot ADA ก่อนละกัน ADA เพิ่ง USDT อุตส่าห์เพิ่งมีสัญญาณซื้อเข้าเมื่อวานนี้ตาม ATR แล้ววันนี้ก็ย่อนะครับ ไม่ต้องตกใจอะไร ก็ยังไม่หลุดถ้ามีแย่หลุด ATR ขึ้นไปก็แล้วก็เด้งกลับขึ้นมายังยืนเหนืออยู่ได้ ก็คิดว่าอีกชั่วโมงนึงก็ไม่น่าจะหลุดลงไปอีกมั้งครับ ก็ทำตามระบบไปแล้วเพิ่งเข้าไปแค่ไม้เดียวใช่ไหมฮะ เพราะว่าตัว Action Zone ยังไม่มีจุดขึ้น ใช่ไหมนะยังไม่มีจุดขึ้นเราก็ยังไม่ได้เข้า เพิ่งเข้าไปไม้แรกเองนะครับ กลับขึ้นมายืนเหนือ EMA ได้ก็ดูจะโอเคอยู่ นะครับ ก็ทนถือต่อไปแต่ถ้า มัน อีกวันถัดมาอาจมีจุดขึ้นเราค่อยรอเข้าซื้อไม้ต่อไป นะครับ วันนี้ตลาดก็ทำกำไรกัน ก็เลยลากลงกัน ลงไปหมด ไม่น่าจะต้อง ตกใจอะไรนะครับตอนนี้เพราะว่า ตัวหลักก็ยังไม่หลุด ATR ตัว BTC ETH อะไรก็ยังไม่หลุด ATR ก็ ทนถือต่อไป มันก็เป็นธรรมดาของมันก็อาจจะต้องมีการเขย่าเมากันบ้าง นะครับ ตัวเมื่อกี้ผมว่าจะดูเลยนะ A dot เหรอ โอเค ลองเข้าไปดู dot dot เหมือนกันเลย ก็ทรงเดียวกัน ยังไม่หลุด ATR แย่ลงมานะ ใครแพนิคตกใจก็ออกไปตรงนี้ <laughs> นะครับ ก็เด้งกลับขึ้นมา ก็ไม่มีอะไร ไม่รู้เป็นการเขย่าเมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อาจจะมีดึงกลับแล้วก็ลงต่อก็ได้ เราก็มาดูกันพรุ่งนี้ แต่ถ้าไม่หลุดเราก็จะไป ไม่ต้องตกใจอะไร เรากำไรอยู่แล้วเนี่ย เราเข้าตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นตรงนี้ มันก็ยังกำไรอยู่ กลัวอะไร ถ้ามันดิ่งลงมาอย่างนี้ ถึงเฮ้ย <laughs> อันนั้น <laughs> ก็คือ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอก เวลามันออก มันก็น้อยครั้ง มันก็มีบ้าง แต่แบบ ก็น้อย ถ้าเราทำตามระบบ มันก็ยังกำไรไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือ แนวทางของผมเนี่ย วิเคราะห์ได้นะครับ ตาม Elliott Wave ตามเครื่องมือต่างๆ พวกนี้ MACD วิเคราะห์ เหมือนชาวบ้านอะวิเคราะห์ได้ แต่สุดท้ายจริงๆแล้วผมก็เทรดตามระบบอยู่ดี เพราะผมมั่นใจในระบบมากกว่า ระบบมันมีการ back test ขึ้นมา back test มาอยู่แล้วว่า มันมีผลกำไร เราก็ ไม่รู้จะจริงๆ ไม่รู้จะวิเคราะห์ไปทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ก็ หลายคนชอบกัน เหมือนหมอดูอะครับ คนชอบดูหมอดู นะฮะ ชอบอยากรู้อนาคตว่าเป็นยังไง ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยที่จะแบบ จะเดาออกมาได้เป๊ะๆๆนะครับ เราเล่นกับความเสี่ยง เราเล่นกับความน่าจะเป็น เราก็ต้องมีการ money management risk management เราเอา risk management กับ mindset ที่จะต้องทำตามระบบให้ได้ มาควบคุมเนี่ย มันจะทำให้เราได้ผลกำไรในระยะยาวมากกว่านะครับ จริงๆ ผมถึงไม่ค่อยอยากดูข่าวดูอะไรเลย มันทำให้เราแบบ Mindset มันเกิดความ โลภเกิดความกลัวเวลาข่าวออกมา อย่างเงี้ยเราก็จะทำตามระบบไม่ได้ คือฟังก็ฟังข่าวได้แต่ก็ฟังแค่ให้รู้ไว้ว่ามัน มีข่าวอะไรทำให้มันเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็ดูแนวโน้มฟังเพื่อเป็นดูแนวโน้มระยะยาวดีกว่าอย่าเพิ่งเอามาตัดสินใจในการเทรดระยะสั้นนะครับ ผมว่า เห็นมีเพื่อนๆถามกันขึ้นมาหลายคน อยากให้สอน วิธีใช้เครื่องมือ Trading View เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาสอนให้ละกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่มาอัปเดตให้ดู ว่าตลาดเป็นยังไง ส่วน สัญญาณซื้อก็มีแค่ตัวเดียวซึ่งไม่น่าสนใจเท่าไหร่ก็ ตัดสินใจกันดูนะครับ สัญญาณขายก็มีลองคุณลองไปไล่ดูแต่ตัวที่คุณถือเองนะครับว่าตัวไหนมีสัญญาณขายอาจจะมี ATR มาก่อน เพราะว่า ATR มันจะไวกว่าคุณอาจจะแบ่งพอร์ตสักครึ่งหนึ่งเพื่อลดความเสี่ยงไปก่อนก็ได้ นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ run trend ต่อตาม Action Zone แต่อันนี้แล้วแต่คนนะครับถ้าคุณจะเทรดด้วยระบบเดียวก็ได้ เทรดด้วยระบบเดียวก็ง่ายดี แต่ <coughs> กำไรคุณอาจจะหายไปเยอะหน่อย <laughs> แค่นั้นเองนะครับ ก็ <coughs> นี่ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอให้คุณโชคดีในการเทรด ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ